สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวอย่างในการซื้อเหรียญ BNB นะครับเพื่อโอนไปที่กระเป๋า MetaMask นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ inbox เข้ามานะครับว่าอยากจะให้ทำคลิปให้ดูหน่อย ซึ่งผมได้ไปตรวจสอบนะครับว่าเดี๋ยวเราจะใช้ Exchange ของ Satang Pro ครับในการโอนเหรียญไปที่ MetaMask แล้วก็โอนจาก MetaMask มาที่ Satang Pro แล้วขายเป็นเงินบาทได้เลย ต่อมานะครับให้เพื่อนๆนะครับไปสมัครสมาชิกของ Satang Pro โดยการคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปสมัครแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อสมัครและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆยืนยันตัวตน โดยส่งเอกสารตามขั้นตอนของ Satang Pro โดยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ขั้นตอนการสมัคร ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆอาจต้องรอ 1-2 วันครับในการ approve เอกสารของ Satang Pro พอเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วก็ approve เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำตามขั้นตอนของผมต่อไปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ App Store นะครับหรือ Play Store นะครับของผมเป็น Android ก็ใช้ Play Store นะครับแล้วก็พิมพ์สตางค์นะครับ Satang Pro ขึ้นมาแล้วนะครับ กดเลือกแอปพลิเคชัน Satang Pro อันนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดติดตั้ง แต่เนื่องจากว่าผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเปิดเลย เมื่อกดเปิดนะครับ ให้เพื่อนๆล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับเขาจะขึ้นให้ล็อกอินนะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาที่หน้าแรกหน้านี้นะครับ คราวนี้เราจะฝากเงินเพื่อซื้อเหรียญ BNB เท่าไหร่ดี วิธีการนะครับก็คือให้มาที่ตลาดมาเลือกเหรียญ BNB แล้วกดคำว่าซื้อก่อน ตอนนี้ราคาตลาดเหรียญ BNB อยู่ที่ 13,744 บาท คราวนี้ขั้นต่ำที่ Satang Pro ก็ให้ซื้อคือ 0.01 เราต้องโอนเงินเท่าไหร่นะครับ ก็เอา 0.01 คูณกับ 13,744 คร่าวๆคือ 137.5 โดยประมาณ แล้วเราต้องบวกค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนิดหน่อย ผมจะเผื่อไว้ประมาณ 10 บาท ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ ผมก็จะโอนมาประมาณ 150 บาท ตอนนี้นะครับเรารู้จำนวนเงินที่ต้องใช้แล้วนะครับต่อมามาที่หน้าแรกนะครับ มาเมนูฝาก นะครับมาเมนูเงินบาทนะครับ มาที่ฝากเงินแบบทันทีโดยใช้ QR code นะครับ กดเลยครับ 150 บาท กดต่อไป ตอนนี้นะครับเรามีเวลาอยู่ 5 นาทีนะครับ ก็เพื่อนๆเปิดแอปขึ้นมาแล้วก็มาสแกน QR code นะครับพอสแกนเรียบร้อยนะครับ สมมตินะครับถ้าสแกนเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่หน้าแรกก่อนนะครับ แล้วมาที่เมนูยอดสุทธินะครับ มาดูที่ยอดคงเหลือนะครับ มาเปิดตานะครับ กดที่ปุ่มดวงตาตรงนี้นะครับ เงินที่เราโอนมาก็คือ 150 บาทเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่พอดีว่าอันนี้ผมมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่แล้วคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาให้มาที่เมนูตลาดนะครับ แล้วก็เลือก BNB นะครับ กดคำว่าซื้อ เราจะซื้อ BNB ที่ 0.01 BNB นะครับ ในช่องตัวสีแดงนะครับ อันนี้คือเป็นราคาเสนอขายนะครับ ซึ่งเราต้องซื้อที่ราคานี้แหละนะครับ จะมี BNB ที่ราคา 13877.00 อยู่ที่ 0.1 BNB แต่เราจะซื้อที่ 0.01 นะครับ ดังนั้นกดที่ราคานี้ได้เลย กดไปที่ตัวสีแดงๆนะครับ 13877 นะครับ กดไปเลย เสร็จแล้วกดซื้อเลยครับ ตอนนี้นะครับเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ 0.01 BNB ต่อมานะครับให้มาที่เมนูยอดสุทธิ ตอนนี้นะครับ BNB เรามาแล้วนะครับ 0.01 BNB ต่อไปนะครับเราจะโอนเหรียญ BNB ไปที่กระเป๋า MetaMask นะครับ เขาเตือนมานะครับเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับกดตกลง นะครับตอนนี้ เราจะถอนเหรียญใช่ไหมครับมาที่ถอนครับแล้วก็เรามีเหรียญ BNB อยู่ 0.1 BNB เราจะโอนไปที่ไหน network ที่ใช้คือ BSC หรือ Binance Smart Chain BEP 20 โอเคอันนี้ถูกต้องนะครับมีค่าธรรมเนียมอยู่ 0.005 BNB ดังนั้นที่เราซื้อมา 0.01 BNB นะครับเวลาโอนไปที่กระเป๋าของ MetaMask จะหายไป 0.005 คราวนี้นะครับเนื่องจากว่าพอดีมีน้องคนหนึ่งเขามาให้ผมช่วยขายให้นะครับก็เลยได้ทำคลิปนี้ออกมาตอนนี้นะครับผมมาถ่ายซ่อมนะครับเนื่องจากว่า ในตอนแรกที่ผมทำเนี่ยหน้าจอของ MetaMask เนี่ยมันไม่สามารถอัดวิดีโอได้นะครับให้เราไปที่ BNB นะครับ แล้วไปที่ปุ่ม Receive นะครับแล้วก็ไป Copy อะไรกระเป๋าตรงนี้ออกมานะครับ เมื่อ Copy เรียบร้อยนะครับให้ไปวางที่ address BNB ของ Satang Pro หรือ ถ้าเพื่อนๆใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะสแกน QR code ได้เลย นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะสแกน QR code นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกดปุ่มสแกนนะครับ โอเคนะครับได้ address มาแล้วนะครับ วิธีตรวจสอบ address นะครับ เพื่อนๆเช็คประมาณ4ตัวแรกนะครับ 0x04 นะครับ กับ4ตัวสุดท้ายนะครับ 57EE นะครับ ต้องตรงกับเลขกระเป๋า ของ MetaMask ที่เรา Copy มานะครับลองเช็คดูนะครับเมื่อ address ตรงกันแล้วนะครับ ให้ไม่ใส่จำนวนนะครับกดปุ่มทั้งหมด เราเสียค่าธรรมเนียมคือ 0.005 เราจะได้รับเหรียญคือ 0.0095 BNB นะครับต่อไปนะครับกดถอนนะครับ กดถอนคิงนะครับ ใส่รหัส Google AdSense นะครับ กดยืนยัน โอเคเขาบอกถอนเหรียญสำเร็จแล้วกลับไปที่หน้าหลัก ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ไปที่อีเมลนะครับที่ท่านสมัคร Satang Pro ไว้นะครับ นะครับ สังเกตว่าจะมี อีเมลมานะครับว่าให้เรา confirm นะครับ ถ้าเราไม่กด confirm นะครับ ตัว BNB นะครับจะไม่ถูกโอนไปที่ กระเป๋า MetaMask เรานะครับ อันนี้เป็น Security ของระบบนะครับ โอเคกด confirm เลยครับ นะครับตอนนี้นะครับเหรียญได้ถูกถอนแล้วนะครับ นะครับกลับไปที่ ตัว Satang Pro นะครับตอนนี้นะครับ เหรียญ BNB นะครับเราไม่มีแล้วนะครับถูกโอนไปที่กระเป๋า MetaMask แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋า MetaMask กันนะครับว่าเหรียญถูกโอนมาหรือยัง นะครับ ต่อไปจะเป็นการถ่ายซ่อมนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีเหรียญ ACT ในมือแล้วนะครับดังนั้นนะครับผมจะใช้คลิปวิดีโอใน EP5 นะครับมาอธิบายในคลิปวิดีโอนี้นะครับในเรื่องของจำนวน BNB อาจจะไม่ตรงกับตอนต้นคลิปนะครับขอให้ท่านดูเป็นแนวทางในการโอนไปอย่างไรและโอนกลับมาที่ Satang Pro อย่างไรเมื่อพร้อมแล้วนะครับติดตามชมกันต่อเลยครับ คราวนี้พอเปิดโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้โอนเหรียญ BNB นะครับจำนวน 0.2337 BNB มาไว้ในกระเป๋านี้นะครับผมได้รับเหรียญ ACT 77.77 ซึ่งได้รับมาจาก Acme Trader List นะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับวิธีการแลกเปลี่ยนเหรียญที่ง่ายที่สุดคือนะครับให้มาที่ปุ่ม swap ตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับหน้าต่อมาคือนะครับให้เราเปลี่ยนจาก ตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ เป็นเหรียญ ACT นะครับแล้วก็ด้านล่าง เปลี่ยนเป็นเหรียญ ของง่ายสุดเลยนะครับคือ BNB นะครับแล้วก็ กด use max เลยนะครับคือ 77.77 เหรียญเสร็จแล้วนะครับกดปุ่ม get Q นะครับ ระบบก็จะทำการ หาคิวให้นะครับในการแลกเปลี่ยนเหรียญอันนี้ ตอนนี้นะครับมีเวลาอยู่ 38 วินาทีนะครับในการแลกเปลี่ยนเหรียญ ACT 77.77 นะครับ จะได้ BNB อยู่ 0.08177 เหรียญ เราจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ 0.0026 0.00825 นะครับ หรือประมาณ 4.1 เหรียญ กรณีนี้คือเสียมากสุดนะครับ ถ้าเรายอมรับเงื่อนไขต่างๆ ตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือกที่ปุ่ม Switch to Swap นะครับ ครับตอนนี้ นะครับเราก็รอเหรียญ ที่จะโอนเข้ามาหาเรานะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่านะครับอันนี้ผมก็ทำครั้งแรกอยู่เหมือนกันนะครับในการ swap เหรียญอันนี้นะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเหรียญเข้ามาแล้วนะครับจากเดิมผมมี BNB อยู่ที่ 0.02337 BNB นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเรา swap เหรียญมาได้ 0.08 กว่าๆถูกต้องไหมครับบวกกันแล้วนะครับก็จะมีเหรียญทั้งหมด 0.10365 BNB นะครับตามที่ปรากฏอยู่ในจอภาพอันนี้คราวนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะโอนเหรียญอันนี้นะครับขายเป็นเงินบาทก็คือโอนเหรียญ BNB อันนี้นะครับมาที่ Exchange Satang Pro ต่อไปนะครับก็คือ ให้มาที่เหรียญ BNB นะครับ กดตกลงเลย นะครับ เราก็จะมา Copy Address นะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะโอนมาคือเหรียญ BNB นะครับใน Binance Smart Chain นะครับหรือ BEP 20นะครับอันนี้แหละนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับเสร็จแล้วให้กด Copy นะครับแล้วไปวางที่กระเป๋าของ MetaMask นะครับ หรือ เพื่อนๆจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการโอนเหรียญจาก MetaMask มาที่กระเป๋าของ Satang Pro นะครับ เลือกโปรแกรม MetaMask เลยนะครับ เปิด MetaMask เลยครับ เมื่อล็อกอิน MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ตอนนี้นะครับผมสมมุติว่าผมมี BNB อยู่ นะครับ 0.10365 BNB นะครับ เหมือนกับคลิปวิดีโอ EP5 นะครับ ให้กดไปที่แถบเหรียญ BNB นะครับ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ที่หน้านี้ เนื่องจากว่าเราต้องการโอนเหรียญจากกระเป๋า MetaMask ไปที่กระเป๋าของ Satang Pro กดปุ่ม Send นะครับต่อมาให้ไปนำเลขกระเป๋าของ Satang Pro ที่เรากด Copy ไว้นะครับมาวางในแถบคำว่า To นี่นะครับเมื่อวางเรียบร้อยแล้วนะครับให้ตรวจสอบเลขกระเป๋า4ตัวหน้ากับ4ตัวท้ายนะครับให้ตรงกับเลขกระเป๋าของ Satang Pro นะครับเมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดปุ่ม next นะครับให้เราพิมพ์จำนวนที่เราต้องการจะโอนในที่นี้นะครับเรามีเหรียญ BNB อยู่ในคือ 0.01365 ใช่ไหมครับเราต้องเผื่อหักค่าโอนไว้ประมาณ 0.0012 ถึง 0.0015 นะครับในที่นี้ผมจะหักไว้ประมาณ 0.0015 นะครับผมจะใส่แค่ 10350 นะครับโอเคเมื่อเราพิมพ์เรียบร้อยนะครับให้กดปุ่ม next นะครับต่อไปรอให้เหรียญ BNB นะครับโอนจากกระเป๋าของ MetaMask มาที่กระเป๋าของ Satang Pro ตอนนี้นะครับเหรียญ BNB นะครับได้ถูกโอนมาที่กระเป๋าของ Satang Pro เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน 0.0997 BNB นะครับมูลค่าตลาดณตอนนี้คือ 1,390.08 เดี๋ยวเราจะมาขายกันนะครับไปที่เมนูตลาด ครับแล้วก็ BNB นะครับแล้วก็กดคำว่าขาย ตรงนี้นะครับเรามี BNB อยู่ประมาณ 0.01 นะครับดังนั้นถ้าเราจะขายให้มาดูที่ช่องสีเขียวๆนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวท้ายต้องมีมากกว่า จำนวน BNB ที่เรามีเราจะขายที่ราคา 13,800.04 นะครับจำนวนคือเท่าไหร่ครับ 100% เลยนะครับเมื่อเรากด 100% นะครับหมายความว่า เราจะกดขายได้แค่ 0.09 BNB นะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดคำว่าขายนะครับ ขายไปแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อขายเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูที่ยอดสุทธินะครับ จะเห็นว่า BNB เราเหลืออยู่ 0.00997 นะครับ เราขายไป 0.09 ถ้าเราต้องการถอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมด ทำอย่างไรนะครับให้ไปที่หน้าแรกนะครับ กดถอน นะครับแล้วก็ ถอนเป็นเงินบาท กดถอนทันที เลือกบัญชีธนาคารนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับตอนนี้เขาให้เราถอนได้ 1,267.98 บาทนะครับ จะมีค่าธรรมเนียมการถอนอยู่18 บาทเสร็จแล้วให้เพื่อนๆใส่อะไรครับรหัส Two Factor นะครับ หรือ Google AdSense นะครับนำมาใส่นะครับเสร็จแล้วกดถอน process ในการถอนก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วกดถอนนะครับ แล้วก็รอทาง Satang Pro โอนเงินมาให้เรานะครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดนะครับเราจะได้รับเงินทั้งหมด 1,249.89 บาท เข้าบัญชีธนาคารของเราเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเบิกเงินออกมาใช้ได้แล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดสาระดีๆที่ผมจะนำเสนอในคลิปถัดๆไป ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับ มาลงทุนเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าผมจะมีผลกำไรหรือขาดทุนยังไงนะครับและผมจะลงทุนโดยใช้วิธีไหนนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ